ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนบัญชีพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กับ Exness รวมถึงวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายใหม่ เริ่มต้นโดยไปที่เว็บไซต์ของเรา และคลิกเปิดบัญชี ป้อนข้อมูลประเทศที่อาศัยอยู่ โดยข้อมูลนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และจะส่งผลต่อระบบการชำระเงินที่ให้บริการในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ป้อนอีเมลที่คุณต้องการลงทะเบียนพื้นที่ส่วนบุคคลนี้ สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษ โดยต้องประกอบด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ อักษรตัวพิมพ์เล็ก และตัวเลข คุณจะต้องใช้อีเมลและรหัสผ่านนี้ในการเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนบุคคลจากเว็บไซต์ หรือจากแอป Exness Trader หากคุณมีรหัส partner คุณสามารถเลือกกรอกรหัสดังกล่าวได้ที่นี่ และเชื่อมโยงบัญชีของคุณไปยังโปรแกรม partner ของ Exness ช่องป้อนข้อมูลจะถูกล้างหากกรอกรหัส partner ไม่ถูกต้อง เพื่อให้คุณลองอีกครั้ง นอกจากนั้นคุณจะต้องทำเครื่องหมายที่กล่องข้อความ เพื่อประกาศและยืนยันว่าคุณไม่ใช่พลเมืองหรือผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา คลิกดำเนินการต่อ ระบบจะนำคุณไปยัง Exness Terminal คลิกที่นี่เพื่อเปิดแท็บใหม่ในเบราว์เซอร์สำหรับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ โดยค่าเริ่มต้นแล้ว คุณจะพบบัญชีจริง MT5 ในหัวข้อบัญชีของฉัน ใต้แท็บบัญชีจริง นอกจากนั้นคุณจะพบบัญชีทดลอง MT5 ใต้แท็บบัญชีทดลอง ตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชีซื้อขายเพิ่มในพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กัน เลือกเปิดบัญชีใหม่ภายใต้หัวข้อบัญชีของฉัน เลือกประเภทบัญชีจากบัญชีมาตรฐาน และบัญชีสำหรับมืออาชีพ จากนั้นคลิกเปิดบัญชีซื้อขายจริง หรือลองเทรดในบัญชีทดลองตามประเภทบัญชีที่ต้องการ ในหน้าถัดไป คุณสามารถตั้งค่าประเภทบัญชีของคุณเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองได้อีกครั้ง รวมถึงเลือก terminal การซื้อขายที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 ตอนนี้คุณสามารถเลือกการตั้งค่า leverage สูงสุดที่ต้องการ รวมถึงสกุลเงินของบัญชี โปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินของบัญชีได้ในภายหลัง สุดท้ายตั้งชื่อเรียกบัญชีสำหรับบัญชีซื้อขายนี้ และตั้งรหัสผ่านที่จะใช้เป็นรหัสผ่านการซื้อขาย เมื่อคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ให้แตะที่เปิดบัญชี เพียงเท่านี้บัญชีใหม่ของคุณก็จะแสดงในหัวข้อบัญชีของฉัน ภายใต้แถบบัญชีจริงหรือบัญชีทดลอง โดยขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่คุณสร้าง วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการยืนยันโปรไฟล์ Exness ของคุณอย่างครบถ้วน คลิกปุ่มก้าวขึ้นเป็น trader ตัวจริงที่นี่ อันดับแรก คลิกขอรับรหัสเพื่อยืนยันอีเมลของคุณ กรอกรหัสที่ส่งไปยังอีเมลของคุณที่นี่ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อ เลือกรับรหัสทาง SMS หรือการโทร และกรอกหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นคลิกขอรับรหัส กรอกรหัสที่ส่งไปยังโทรศัพท์ของคุณ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ถัดไปกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคลของคุณให้ครบถ้วน เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันข้อมูล คุณจะได้รับข้อความยืนยันการส่งอีเมล หมายเลขโทรศัพท์ และข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ คลิกยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ เพื่อไปยังข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลทางการเงินเป็นแบบสำรวจประสบการณ์การเทรดของคุณ โดยเป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการปลดล็อกข้อจำกัดในการฝากเงินและการเทรด เมื่อกรอกข้อมูลทางการเงินครบถ้วนแล้ว ให้คลิกดำเนินการต่อ ขั้นตอนสุดท้าย คุณจะต้องส่งเอกสารยืนยัน ประกอบด้วยเอกสารยืนยันตัวตน และเอกสารยืนยันที่อยู่ที่ถูกต้อง แต่ก่อนอื่น คุณจะได้รับแจ้งให้ยืนยันชื่อตามกฎหมายของคุณ โดยต้องเป็นชื่อที่ถูกต้องและตรงกับข้อมูลส่วนบุคคล เอกสารยืนยัน และชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิธีการชำระเงินที่คุณอาจใช้ในอนาคต หากจำเป็นต้องแก้ไขชื่อ ให้คลิกแก้ไขเพื่อเปลี่ยนชื่อของคุณ จากนั้นคลิกอัปโหลดเอกสาร หรือแค่คลิกอัปโหลดเอกสารเพื่อดำเนินการต่อ ตอนนี้ก็ได้เวลาส่งเอกสารยืนยันตัวตนของคุณ อันดับแรกให้เลือกประเทศที่ออกเอกสารประจำตัวของคุณ จากนั้นเลือกประเภทเอกสารประจำตัวจากตัวเลือก กรุณาตรวจสอบให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ โดยขึ้นอยู่กับประเภทของเอกสารที่เลือก ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เอกสารได้รับการอนุมัติ คลิกอัปโหลดเอกสาร และค้นหาไฟล์สำเนาเอกสารเพื่อแนบไฟล์ จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อเมื่อแนบเอกสารแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนส่งเอกสารยืนยันที่อยู่ โปรดทราบว่าคุณสามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้ แต่บัญชีของคุณจะไม่ได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วน และจะมีการจำกัดฟังก์ชันการใช้งานบางอย่าง ปฏิบัติตามข้อกำหนดหน้าจอสำหรับเอกสารยืนยันที่อยู่ของคุณ คลิกอัปโหลดเอกสารยืนยันที่อยู่ จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อเมื่อแนบเอกสารเสร็จแล้ว สถานะบัญชีของคุณจะได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วนโดยอัตโนมัติ หลังจากตรวจสอบเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วย คุณได้ปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งหมดเพื่อยืนยันบัญชี Exness อย่างครบถ้วนแล้ว ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง MetaTrader 5 สำหรับ Android ให้กับคุณ ขั้นแรก ดาวน์โหลด MetaTrader 5 จาก Google Play Store หรือจากเว็บไซต์ของ Exness เมื่อติดตั้งแล้วให้เปิด MetaTrader 5 บนอุปกรณ์ของคุณขึ้นมา เปิดเมนูหลักและเลือกจัดการบัญชี แตะไอคอนบวกแล้วพิมพ์ Exness เพื่อค้นหาโบรกเกอร์ เลือก Exness Technologies Limited จากตัวเลือก ป้อนข้อมูลการลงชื่อเข้าใช้บัญชีซื้อขาย Exness ของคุณ พร้อมทั้งรหัสผ่านและเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นคลิกลงชื่อเข้าใช้ หากต้องการค้นหาเซิร์ฟเวอร์บัญชีซื้อขายของคุณ โปรดไปที่พื้นที่ส่วนบุคคลของ Exness เลือกไอคอนรูปฟันเฟือง เปิดข้อมูลบัญชี และเซิร์ฟเวอร์จะแสดงขึ้นทันที เมื่อเสร็จแล้วจะถูกเพิ่มเข้าไปยังพื้นที่บัญชี คุณสามารถเพิ่มบัญชี MT5 โดยทำตามขั้นตอนนี้ได้หลายครั้งตามต้องการ ยินดีด้วย คุณได้ดาวน์โหลดและติดตั้ง MetaTrader 5 สำหรับ Android เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณที่เลือก Exness
วิธีฝากเงินผ่านทางแอปธนาคารบนโทรศัพท์มือถือ สวัสดีครับ ผมจอห์นจากทีม Exness ตอนนี้ผมจะพาคุณมาดูวิธีการฝากเงินเข้าบัญชี Exness ผ่านทางแอปธนาคารออนไลน์หรือ Mobile Banking ขณะนี้เรามีแอปของธนาคาร 3 แห่งที่ให้บริการฝากเงินทางออนไลน์ ได้แก่ Mobile Banking ของธนาคารกสิกร ธนาคารกรุงเทพ และธนาคารไทยพาณิชย์ มาดูขั้นตอนกันเลย 1. ลงชื่อเข้าใช้พื้นที่ส่วนบุคคลในบัญชี Exness ของคุณ 2. คลิกฝากเงินที่เมนูทางด้านซ้ายมือ จากนั้นวิธีการฝากเงินทั้งหมดจะปรากฏขึ้น 3. เลือกแอปธนาคารออนไลน์ที่คุณต้องการจากรายการ 4. ในหน้าต่าง Pop-up ให้กรอกหมายเลขบัญชีและจำนวนเงินที่ต้องการฝาก โปรดตรวจสอบว่าคุณระบุจำนวนเงินถูกต้องตามที่ต้องการฝากจริง ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถฝากเงินโดยอัตโนมัติได้ 5. คลิกถัดไป 6. ที่หน้าถัดไป คุณจะเห็นสรุปการทำธุรกรรม รวมถึง QR Code ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดให้ถูกต้อง แล้วใช้แอปธนาคารที่คุณต้องการทำการสแกนรหัสเพื่อชำระเงิน ทีนี้เราจะแสดงวิธีสแกน QR Code ด้วยแอปธนาคาร ตัวสแกน QR Code อาจปรากฏในตำแหน่งที่ต่างกันเล็กน้อยตามแอปของแต่ละธนาคาร หากคุณใช้แอปธนาคารกรุงเทพ ให้เปิดแอป เลือก จ่ายบิล เติมเงิน จากนั้นแตะ สแกนเพื่อชำระเงินที่อยู่ทางด้านซ้ายล่าง แล้วสแกน QR Code ที่เว็บไซต์ Exness ออกให้ ก็ถือว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อย หากคุณใช้แอปธนาคารกสิกร ให้เปิดแอปเลือก จ่ายบิล เลือก QR Code จากนั้นแตะที่สแกน QR Code เพื่อสแกน QR Code ที่เว็บไซต์ Exness ออกให้ ก็ถือว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อย หากคุณใช้แอปธนาคารไทยพาณิชย์ ให้เปิดแอป จากนั้นแตะที่สแกนจ่ายที่อยู่ทางด้านซ้ายบน แล้วสแกน QR Code ที่เว็บไซต์ Exness ออกให้ ก็ถือว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อย ข้อควรจำ QR Code ที่ออกให้จะใช้ได้เพียงครั้งเดียวภายใน 48 ชั่วโมง ห้ามใช้ QR Code เดิมฝากเงินซ้ำ โปรดตรวจสอบว่าชื่อธนาคารที่ฝากเงินเข้า เป็นธนาคารเดียวกับที่เลือกไว้ขณะออก QR Code หากชื่อธนาคารไม่ตรงกัน จะไม่สามารถฝากเงินเข้าบัญชีได้ ขอขอบคุณที่เลือก Exness